อืม ยังไงอ่าฮะ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อืม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Roblox Map YouTube ไล แล้ววันนี้นี่ เราก็จะมา เป็น ยูทูบเบอร์ในแมปนี้กัน ซึ่งผมก็เล่นมาก่อนแล้วด้วย ก็ง่ายๆ ก็ตรงนี้เนี่ยมันอัปเกรดก็คือซื้อของ นี่อัปเดตก็คืออัปเดต map อันนี้ก็จะเป็นตึกของเรานะครับ บ้านนี่นั่นก็โทรศัพท์ โอเค อ่ะ อัดคลิป วิธีเล่นก็จะง่ายๆนะครับ อัดคลิปซื้อของ อัดคลิปซื้อของตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้ นี่ผมก็ตกแต่งมานะครับ เห็นไหม นี่ แล้วแมปนี้นี่มันมีไลฟ์สดด้วยนะครับ นี่เมื่อวานผมเพิ่งปลดล็อกมา อันเนี้ยเกมเนี้ยมาใหม่ นะ มันคือ Build a Boat นะครับเราจะไม่ไลฟ์ก่อนนะ ถ้าไม่ไลฟ์ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหม โยโยโยสวัสดีครับ โอเค อะไร พอปุ๊บก็ตัดต่อนะครับ บอกเลยชีวิตจริงยากกว่านี้ แต่ผมไม่ แต่ว่าชีวิตจริงผมไม่ตัดต่อนะ ตัดต่อไม่เป็น โอเค ไหนดูซิ โอ้ย โคตรค้าง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็รอ โคตรเร็วเลย คลิปสั้นหรือเน็ตแรงไม่รู้นะครับ บ้านนี้ติดเน็ตหรือเปล่า ผมมีเงินอยู่ล้านกว่ายังซื้อของอะไรไม่ได้ แบบ อุ้ยมาละ ได้ผู้ติดตามเท่าไหร่ อุ้ยล้านกว่าแล้ว ได้มาล้าน อุ้ย โอ้โห ได้มาสองล้านคนเลยครับ โอ้โห โคตรเยอะ ว้า สองล้านคนเลยนะ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ ห้าสิบซับผมจะทำคลิปฉลอง ฉลองครับ อืม ใช่ ห้าสิบซับก่อนนะ ฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เกมที่เพิ่มหลอดสีเขียวความสุขนะครับ นี่ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอเค อันนี้ก็จะเป็นการนอนไว้ เอฟ เค ได้สิบล้านซับ ผมก็ได้แล้ว ขอฟิวขอฟิวนะครับ นี่ แล้วนี่ก็จะเป็นตู้เย็นให้อาหารกิน นี่ ตอนแรกอะ ตอนที่ผมเริ่มแรกผมซื้อน้ำเปล่ากินอะ ไปไหม กินแบบ โอ้ กินผ้าไม่เหมือนคนเลยครับ ดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะกิน กินไข่เอ็นให้ดูนี่ แม่ กินท่าเกาะตู้เย็นอ่ะ โอเคตรงนี้มันไม่เพิ่มเลยนะครับแค่ตกแต่งสวยๆนี่ นี่เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดู ผมจะไลฟ์ให้ดูนะครับไลฟ์แบบ Build a Boat นี่แหละ เนี่ยก็เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Build a Boat และวันนี้นี่เลยผมจะมาสอนสร้างเรือสุดโกงกันประมาณนั้นแหละครับ อืม ไอตัวที่เป็นให้อะไรเดียอันนี้แล้วกันอ้าวไม่ได้เหรอ พี่จุ๊บบอกเลยไม่เก่งอังกฤษนะครับเก่งคณิตมากกว่า เฮ้ยได้เงินมาพันสองละ มืดแล้วโคตรไว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ้ยเที่ยงคืนอ่าผิดอีกแล้วอ่ะ <laughs> อ่ากดผิด โอเคนะครับ วิได้เงินมาอีกพันหนึ่ง โอเคแต่ว่าทำแบบปกติแบบ มันได้เงินเยอะกว่านะ อ่ะ happy โอ้ ไม่ได้อีกละ โอเคเอานี่ ง่ายๆแล้วกันได้มาสี่พัน โอ้โหโอเค วิธีเล่นก็จะเป็นประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมไปหน้าร้านค้าให้ดู ครับนี่ก็จะตาถ่ายคลิปนะครับเฮ้ย อยากร่วมคลิปด้วยครับ นะครับก็โทรศัพท์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่อันสิบล้านซับ ไปห้าสิบล้านซับเลยโอเค อืมวันวันนี่มาที่หน้าอัปเกรดนะครับปุ๊บ พอมาถึงหน้าอัปเกรดมันก็จะมีประมาณเนี้ย อย่างเดียวนะครับ ชุบนี่อันต่อไปสิบสี่ล้านนะแล้วผมไม่มีอ่ะ อันต่อไปก็สิบสี่ล้านอ่ะ แม่โคตรเยอะเลยสิบสี่ล้าน ดูเมาส์นะครับ เมาส์เมาส์ เมาส์สี่แสนซื้อมา ต่อไปคีย์บอร์ด สี่แสนเหมือนกัน เดี๋ยวผมเก็บมาซื้ออันล้านแปดดีกว่า อืมก็มีบางอันที่ผมซื้อได้กับซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะดูนี่ พี ซี สิบสี่ล้านอ่ะอืม อัพ พี ซี อ่ะ ต้องใช้ถึงสิบสี่ล้าน เนี่ยดูกล้องสิบเอ็ดล้านอ่ะโอ้โหแล้ว ผมไม่มีอ่ะอืม เออไม่มีอ่ะ ไอ้ไม่ไม่ไม่ ตักไม่ ครับไม่ก็จะเป็นเก้าล้านหกก็ไม่มีเหมือนกันน่ะอืม พอดีรวยเลยไม่มีเงิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทำคลิปเพิ่มกันดีกว่า แบบนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ อ่าถ้าใครอยากเล่นก็ มาหาได้ใน Roblox ใน Roblox นะครับคือแบบเขารู้สึกว่าค่อนข้างดังนะ อืม รับเพิ่มฟรีอะไรรับอะไรเพิ่ม เรียกร้อง อะไรอะ เรียกร้องรางวัลของคุณอ่า นี่อ่ะ ห้าล้านเหมือนกัน ห้านาทีเหรอ ยึบโอเค นี่ครับทำคลิปต่อเอาสวัสดีครับวันนี้ก็ตอนเช้าแล้วเราก็จะไปอยู่บนเรือให้ดู ใต้ล่างจะมีฉลามไหมเนี่ย อืมอุ้ย บุ๋ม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 อยู่ใต้น้ำนะครับโอ้โห โทรศัพท์จมดินอ้าว จะอืมผมกำลังว่ายน้ำขึ้นไปบนชายหาดเฮ้ยบนฝั่งสิไม่ใช่บนชายหาดเอ๊ะเอาหัวขึ้นไปต่างหากโอ้แม่ง โอเค ทีนี้เราขึ้นบกก่อน จุ๊บจุ๊บ ว้าโอ้ยจะจมน้ำว้ามาติด เพชรนี่ถามว่าเฮ้ยอะไรอะแหวน ผมชั่วอยู่แล้วผมก็ต้องไปเก็บไง เพชรนี่สามารถเอาไปซื้อกล่องได้นะครับ แหวน เฮ้ย แหวนมันเพิ่มเพชรให้โคตรเยอะเลยทุกคน ไปที่ไอ้สองคนนั้นกัน อืม รีบวิ่งมา โอเคไหนดูหน่อย เออเสร็จหรือยังเอ่ย เอา ไม่เห็นได้เลยเลย เอาอะไรอ่ะไม่เห็นได้อะไรเลย โอ้โห ไปงั้นเราไปทำคลิปกันเลย อันนี้ใช้โทรศัพท์อันไหนอะ ด้านหลัง ของผมเหมือนกันไหม ไม่เหมือนโอเค เขาใช้โทรศัพท์รุ่นต่ำกว่าครับโอเค ไปทำคลิปกัน ไปเอ๊ะ อ๋อ นะครับตรงคำว่าตึกนี่รูปค้อนก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ ตกแต่งมีการตกแต่งก็จะเป็นตกแต่งต้นไม้นะครับ โคตรแพงอ่ะคือถูกมาก อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับนี่ผมหาเนี่ยไม่เจอ เนี่ยมันอยู่พื้นแล้วมันอ๋อเห็นละ อยู่พื้นแล้วผมมองไม่เห็นน่ะ นั่นแหละผมเลยใช้เป็นอันนี้แทน แล้วก็ชั้นวางนะครับ ก็ผมก็ใช้เป็นอันแพงสุดนะ นี่เป็นรูปผึ้ง โซฟาก็จะใช้เป็นอันแพงสุดเหมือนกัน ห้าแสนนะ เตียงก็อันแพงสุด สุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายตู้เย็น ตู้เย็นผมก็ใช้แพงสุด พอดีคนรวยอะ โต๊ะ โต๊ะนี่ผมไม่ได้เอามาใช้นะครับ แต่ว่าผมก็ว่าจะเอามาใช้อยู่แหละ ชึบเอาไว้ตรงนี้ละกัน โอเค สนุกนี่ก็จะเป็นตู้เกม อันแสนหนึ่งนะครับที่ผมใช้เนี่ย จึ๊บ อันนี้คืออะไรเหรอ เฟอร์นิเจอร์นี่ก็ผมไม่มีนะ อัปเกรด จะมีสองอันนี้ครับ พลังงาน คือกาแฟ ผมมีอันหนึ่ง รางวัล รางวัลก็จะเป็นพวกโล่อะไรพวกนี้นะครับ ก็จำกัด จำกัดผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร อืม เฮ้ย ทุกคนดูมันขึ้นดิ อืม ทำคลิป พูดตั้งหลายรอบยังไม่ทัน ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเกมบั๊ก อ๋อ หายละ อืม เอาเป็น The Murder แล้วกัน อยาก นี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องโคกันอีกแล้ว เห็นไหมครับ จบละ จึ๊บ จวงเฟียว โอ้ย กดพลาดอีกแล้ว เซียวเซียวเซียว แล้วก็ยิงล่วง โอเค เราสีรอบนี้จะได้ผู้ติดตามน้อยแน่ เพราะว่าพลาดไปสองตัว นั่งโซฟารอ ลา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  อืม เล่นเกมหน่อย อ่ะ อุ้ย แต่ผู้ติดตามน่าจะไม่ถึงล้านอ่ะ เฮ้ย ถึงอยู่ถึงอยู่มั้ง เอาไม่ถึง ได้เพชรมาสามนะครับ ตอนนี้คือแบบ ต้องเก็บตังค์อ่ะ อืม คืออยู่ในสภาวะต้องเก็บตังค์ละ นอนพัก คือ ดูดิ ถ้านอนคือ มันมีหมอน แล้วเอา มือเนี่ยไปหนุนหัว เพื่ออะไรอ่ะ คือเพื่อ มันมีหมอน แต่เอามือไปหนุนหัว อ่าอันนี้แล้วกัน อ่ะ ก็ผมก็จะไม่พูดอะไรนะ เพราะว่าผมพูดกับท่านผู้ดูที่ดูคลิปนี้ ปึ๊บปุ๊บจะอืมหกสิบสามน้อยน้อย ฮึจะอืมเก้าสิบสองอะไร ฮึจะ เบบี้หรือฟโอ้ย โอเคได้มาเจ็ดสิบห้าก็ดีกว่าครั้งที่แล้วรอบนี้น่าจะได้ถึงล้านอยู่นะ แหละครับ โอ้แหลก ไม่รู้เป็นอะไรตอนผมเล่นแบบนี้ผมจะชอบแหลกตลอด มาแล้วได้เท่าไหร่ จะดูทะลุห้าล้านหกล้านไปละ เอาค้างเหรออุ๊ย ยอดดูไปสิบล้านแล้วผู้ติดตามได้มาสองล้านคน โอเค อ่ะตังเรามีสองล้านแปดเราไปซื้อของก่อน นะครับตอนผมออกมาด้านนอกทีไรผมจะชอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดทุกที คือไม่รู้มันต่างกันยังไงนะ โอเค ถึงละอันไหนนะ เอ่อกล้อง เอ๊ะ ไมค์ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไมค์ดิ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด อือหือมาเอาคีย์บอร์ดกันเลย อันนี้นี่ โอเค ตังค์เดี๋ยวล้านเดียวไปละ ก็จะพาเดินสำรวจ map ก่อนนะครับ นี่สตูดิโอนี่คือ ต้อง rebirth อะ โต้ตอบเนี่ยต้องใช้สิบ billion อะ คือแล้วผมมีแค่ยี่สิบเก้าล้านอะ ฉะนั้นผมเลยเข้าไม่ได้ไง เนี่ยกดเริ่มช่องใหม่ไป โหขาดอีกเก้า billion ขาดอีกเก้าพัน ล้านคนไหนดู rebirth น้อยที่สุดสิเอ้ยสไปเดอร์แมน โอเคไหนดู rebirth น้อยที่สุด ตันที่เท่าไหร่เนี่ย นี่หนึ่งร้อยคนเหรอ เอา rebirth น้อยที่สุดคือหก โอเคฝั่งนี้ถามว่ามีอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวชม ไปนี้ใครเป็นผู้ติดตามที่มากที่สุดในเซิร์ฟนี้โอ้คนนี้นี่เอง อืมทางนั้นเป็นบ่ออีกอะ อืม โอเค ทีนี้เราก็หาป้ายคนที่มีเงินเยอะที่สุดนะครับหาเจอละ ผมว่าน่าจะเป็นคนเดิมแน่เลย วี เอ็กซ์ สี่ เจ เหรอ กำไรสูงสุด อันนี้ วี เอ็กซ์ สี่ เจ นั่นล่ะ เอ๊ะ คนนั้นใช่ วี เอ็กซ์ สี่ เจ ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนนี้คือ วี เอ็กซ์ สี่ เจ เป็นผู้ที่มีเงินมากที่สุดในเซิร์ฟนี้ โอเค เอ๊ะ วัด ฝักบัวเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้ไลค์หรือ dislike อ้า โดดไม่ถึง คือแบบทำคลิปกันต่อ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ผู้ติดตาม เอาสักห้าสิบล้านคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ อืม เอาสี่สิบล้านพอ ห้าสิบล้านผมว่าเยอะไป เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ทำถึงเลย คือคลิปแรกคือเพิ่งเสร็จ โอ้ คือคลิปแรกเพิ่งเสร็จมืดเลยอะทุกคน อันนี้คือ พี ซี พัง เฮ้ย พี ซี เริ่มไม่ดีแล้ว โอเค มาตัด เนี่ยครับก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะ อันนี้ฉันหลับแล้วออกไปเลย เพลงนี้มันแย่มาก วิดีโอนี่มันน่าเบื่อ เอ้า เมื่อกี้ไหนว่าหลับแล้ว โอเค ทำต่อ แป๊บแป๊บผู้ติดตามก็จะถึงสี่สิบล้านแล้วเนี่ย คือแบบตัดคลิปไปแค่แป๊บเดียวเองนะ คือผู้ติดตามก็จะถึงสี่สิบล้านละ โอเค งั้นเราเป็นว่าทำให้ถึงห้าสิบล้านไปเลยละกัน คือชุบ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุบแปดสิบสอง ชุบอ่าห้าสิบเก้าเลยอ่ะ <laughs> ได้เจ็ดสิบแปด ผู้ติดตามเพิ่มน่าจะไม่ถึงสามล้านนะรอบเนี้ย <laughs> ไม่ถึงสามล้านคลิปมันก็จะดูยาวขึ้นไงล่ะ ผมเป็นไรวะชั่วร้ายเหรอ ได้มาเท่าไหร่ อือฮึ ล้านหนึ่งแล้ว น่าจะถึงสองล้านนะ สองล้าน สองล้านเท่าไหร่ เฮ้ยสามล้านถึงว่ะ โอเค ขาดอีกล้านเดียวครับ อะไรอะวิดีโอนี้มันแย่มาก ถูกเอาชนะ อะไรวะ อะไร อะไรคือถูกเอาชนะ เฮ้ย เกมนี้เป็นกระแสนะครับ มา เป็นกระแสเราก็ต้องทำสิครับ อืม คือผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะ จนถึงห้าสิบล้านอ่ะ เอ่อ ชุบ โอ้ย คนขับพิซซ่า เอ้ย คนส่งพิซซ่าไม่ใช่คนขับพิซซ่า โอเค ผมว่ารอบนี้ถึงสี่สิบแน่นอน วันนี้ได้เพิ่มมาอีก สามสิบล้านซับเลยนะ โอเค บวกกำลังเป็นกระแสอยู่ด้วย ก็เท่ากับได้มา อุ้ยสี่ล้านแล้ว อุ้ยห้าล้านหกล้านเลย ถ้าชีวิตจริงของผมเป็นแบบนี้บ้างก็ดีสิ อุ้ยขาดอีกสี่ขาดอีกสี่ล้านก็จะถึงห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวเอง มันเกี่ยวกับการตัดต่อด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ไม่เกี่ยวเลย มันเกี่ยวกับการตัดต่อ โอเค เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง โอ้โห จึ๊บ แปดสิบสี่ โอเค โอเค ถ้ามันบวกเป็นกระแสไปด้วยนี่คือแบบมันจะคูณสองเข้าไป ใช่ มันจะคูณสองเข้าไปเลย ให้ดูหน่อย คือเท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ พอถึงสี่ล้านเถอะ เออ ถึงด้วย เกือบห้าล้าน โอ้โหห้าล้าน หกล้าน โอ้โห อุ้ย เกือบเจ็ดล้านอ่ะ อืม มันสามารถซื้อ เฮ้ย เออ ใช่ มา ไปซื้อ เออ ใช่ ถ้าผมสามารถซื้ออันนั้นได้ล่ะ เฮ้ย ไม่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เหรอ ผมสามารถซื้ออันนั้นได้ยัง ไอคอม พี ซี ใหม่ มันเปลี่ยนโทรศัพท์ละ ต่อไป สองร้อยห้าสิบล้าน โอเค ไปดูก่อน พี ซี ราคากี่บาท พี ซี เริ่มไม่ดีครับ มาไหนดูหน่อย พี ซี สิบสี่ล้านเลยเหรอ อืม โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เล่นมันนะยาวนานมากก็ล่ะ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็เม้นต์มาในคลิปวิดีโอสั้นคลิปล่าสุดที่ผมจะลงไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ เอ่อ บายบายครับผม บาย โอเค ผมถ่ายมาละ ถ่ายหน้าปกมาละ บายครับ เอาใหม่ เอาใหม่ บายบาย ผมกดถ่ายอีกแล้ว